ความขัดแย้งในการรับเงินเยียว แรงงานเมียนมาทุบรถนักข่าวหนีตัวลง หลังประกันสังคมเงินยังไม่พอใจ ในบริเวณโรงงานหลอมเหล็กในต.ตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองความไม่พอใจ และความราคาโบงานของแรงงานเมียนมายังไม่หยุดลง หลังจากที่มีการเสนอเงินเยียวยาและเงินประกันสังคมแก่พวกเขาแต่ยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์จากส่วนที่เป็นนายจ้าง วันนี้ 30 มีนาคม 67 การรวมตัวของแรงงานเมียนมาได้กลายเป็นเหตุการณ์รุนแรงมีการส่งเสียงดัง และการทำลายทรัพย์สิน เช่น การทำให้รถนักข่าวเสียหาย จนต้องวิ่งหนีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลมาจากความไม่พอใจในการรับสิทธิ์เงินเยียวยาและประกันสังคม ซึ่งมีการแก้ไขโดยหน่วยงานราชการต่างๆ แต่ก็ยังมีความขัดแย้งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ นายกำธรเวหนรองผว.จังหวัดระยองร่วมกับหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และเจ้าหน้าที่จากกระทรวงแรงงาน ได้เข้าไปเจรจากับแรงงานเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเจ้าหน้าที่ประกันสังคมจังหวัดระยองได้ชี้แจงถึงสิทธิของแรงงาน ในด้านประกันสังคมอย่างชัดเจนแล้ว และมีการเข้าใจจากกลุ่มแรงงานบ้างอย่างไร้ข้อกังขา การขัดแย้งนี้ยังคงเป็นจุดประสงค์ให้ทุกฝ่ายเข้าใจกันอย่างถ่องแท้ และหวังว่าจะมีการเรียกเก็บให้ถึงที่สมบูรณ์และเร็วที่สุด เพื่อประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย และความสงบสุขของพื้นที่นี้ไปในที่สุด